สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้พามาชมโรงเรียนก็พัฒนศึกษานะครับ โรงเรียนก็พัฒนศึกษาก็ตั้งอยู่ที่ตำบลไร่เก่าอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ด้านหน้านะครับ เราเข้ามาก็จะเจออาคารเรียนยกพื้นนะครับ แล้วก็จะมีหลังคาโดม อันนี้ไว้สำหรับกันแดดนะครับ เวลาเด็กเข้าแถวก็จะเข้าในร่มนะครับ กันแดดกันฝน มีอาคารเรียนสองชั้นอยู่หนึ่งหลังนะครับแปดห้องนะแล้วก็ทุกห้องนะครับ เราจะเรียนห้องแอร์นะครับ มีห้องแอร์ ในบริเวณโรงเรียนเรามีโรงรถ แล้วก็มีบ้านพักครูที่ท่านได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ พอโรงรถแล้วก็เป็นอาคารสองชั้นนะครับ เป็นสนามฟุตบอล ส่วนอาคารยกพื้นนะครับ ก็จะใช้เป็นห้องเรียนป ห้า ป หก นะครับ ติดแอร์นะครับ ถ้าเรามาปกติตอนนี้เด็กกำลังเรียนนะครับ จะเห็นว่าไม่มีเด็กนักเรียน เพราะว่านักเรียนอยู่ในห้องแล้วก็ปิดปิดประตูนะครับ เรียนในห้องแอร์นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นชั้นอนุบาลนะครับ ก็จะมีสนามเด็กเล่นนะครับ สนามเด็กเล่นนี้ก็มีที่เล่นนะครับ เยอะแยะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เป็นด้านหลังนะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นสวนป่า สวนป่าก็จะมีเก้าอี้เป็นลายการ์ตูนเป็นสัตว์ต่างๆนะครับสำหรับเด็กที่มานั่งพักผ่อนบริเวณนี้ร่มรื่นมากนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยต้นข่อยนะครับต้นตะโกต้นพลับซึ่งหายากนะ ผมก็ปลูกไว้เอง ก็มีจำนวนมากนะครับ ร่มรื่น บริเวณนี้ก็จะมีนกมีกระรอกนะครับมาอาศัยอยู่จะพบเห็นได้เป็นประจำนะครับ แล้วก็มีไก่นะครับซึ่งปล่อยอิสระอยู่ พอตอนกลางวันก็จะไม่ค่อยพบนะครับ เพราะว่าเด็กๆก็ไปกวนเขาด้านหลังนะครับ ก็ด้านหน้าเป็นชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับ ส่วนห้องเรียนนะครับ ก็จะเป็นห้องมาได้มาตรฐานนะครับ มาตรฐานห้องเรียน ตอนนี้พักกลางวันนะครับพอพักกลางวันเด็กก็มารับประทานอาหารที่โรงอาหารนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อดแนะนำไม่ได้ก็เป็นอาคารพละศึกษาหรือว่าเป็นห้องประชุมเป็นหอประชุมได้นะครับ ใหญ่ขนาด สามสิบ คูณ สามสิบสอง เมตรนะครับ ใช้จัดกิจกรรมต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับตอนนี้พักเที่ยงนะครับ เด็กๆก็มาเข้าคิวรับประทานอาหารกันนะครับ โรงอาหารซึ่งสักครู่ไม่มีเด็กตอนนี้ก็มีเด็กนะครับสำหรับเด็กนักเรียนของเราปีนี้ก็ สองร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ มีครูและ ยี่สิบ คน เราเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูต่างชาตินะครับ